มาแล้วจ้าพี่น้อง ป๊าด พุ้นน่ะ ถุงบักใหญ่เลยพี่น้อง ยาย ทิพย์สั่งโฟมมา ขายว่างปีหนึ่งสิหมดบ่พี่น้อง เบิ่งเด้อ ถุงบักใหญ่เลย เม็ดก็พอดี พอดีงามๆ เลยเม็ด งาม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 พี่น้อง งามงาม ใหญ่เลยพี่น้อง เห็นบ่จ้า เม็ดโฟมงามงาม ถืกกะถืกพี่น้องเอ้ย ใครก็ไปซื้อทุกอย่าง 20 นี่ เห็นบ่พี่น้อง 140 กว่าบาท บักใหญ่เลย หอยลงไปบาดนี้ มาไล่